ฝนตกอย่างต่อเนื่องเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถฉีดพ่นยาคุมเลนแล้วก็ฆ่าหลังจากที่หวาน หนึ่งถึงสอง วันได้ ตัวแปรนี้เราจะตัดสินใจอย่างไร และจะดำเนินการอย่างไร โดยที่แปลงนาเราไม่เกิดปัญหาวัชพืชในแปลงนาจนไม่สามารถควบคุมได้ จังหวะที่น้ำฝนมันลงมากวนอย่างต่อเนื่องเนี่ย แน่นอนข้าวก็งอกช้าโตช้า มันไม่เฉพาะกับข้าวครับเพื่อนๆวัชพืชก็มีผลโดยตรงแบบนี้เช่นกัน ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับ ในขณะที่ฝนมันตกอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะ ง่ายที่สุดก็คือช่วงจังหวะเวลาที่ฝนทิ้งช่วงเปิดเมื่อไหร่พ่นเมื่อนั้นครับ ตัวอย่างในแปลงนาของผมที่เพิ่งใส่น้ำไปอีกแปลงนึงนะครับเพื่อนๆ คือมันตกต่อเนื่องติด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 กันเลยเราก็ไม่สามารถฉีดพ่นหลังจากที่หวานหนึ่งถึงสองวันได้ ผมก็ใช้วิธีการในการแก้ปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะผมบอกแล้วไงครับเพื่อนๆว่าหัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่ายาดีหรือไม่ดี และสวนที่เป็นหัวใจสำคัญมันคืออะไรครับ มันคือการคงไว้